110 ไอครับตัวเก่านะครับ ลูกค้าบอกว่าเครื่องดังนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อน ดังจริงครับ ต้องรื้อดูอย่างเดียวครับ รื้อแล้วนะครับ เจอสาเหตุแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลูกปืนเหลืออยู่นิดนึงครับ ลูกปืนแตะนี่ครับลูกปืนแคมนะครับ อาการนี้อย่างเดียวเลยครับ ขันฝาแน่นเกินครับ เมื่อกี้ลองแล้วครับแน่นจริง ลองขันแล้วนะครับ ลั่นปัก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 เลยนะครับ ขันแน่นไปนะครับใช้บีบนะครับ ลูกปืนทำให้ลูกปืนแตะนะครับ จุดตายของ110ไอนะครับ เปลี่ยนลูกปืนแคมเรียบร้อยครับ นะครับ เงียบเลยนะครับ อันนี้นะครับ สาเหตุก็คือลูกปืนแคมแตะนะครับ